คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อใช้เป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนหรือส่งเสริมการพนันที่ผิดกฎหมายทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เสนอเป็นแค่แนวทางเท่านั้น
สวัสดีครับพี่น้องแอดมินเก่ามาเชียร์ขอสวัสดีพี่น้อง FC สุขูสุคนเด้อครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้จะพาพี่พาน้องไปเบิงแนวทางตัวเลขของ คุณยายเซียนนครพนมและก็เลขของเซียนนครพนมเป็นโค้งสุดท้ายเด้อครับผมเพิ่นจะ เอาเลขคุณยายมาให้ตามนัดนี่ครับผม ก็ลองไปพิจารณานำกันเด้อครับผมเลขคุณยายก็เข้ามาตั้งแต่ก่อนที่เพิ่นจะ เอามาขึ้นเวทีกะเข้าครับผมแล้วก็งวดว่างหัน เพิ่นให้มาหกหางในนั้นก็มี79นะพี่น้องเนาะ เข่าบนครับผม7997งวดนี้ไปฟังนำกันได้อครับผมว่าเป็นตัวใดครับผมก่อนที่เบิ่งตัวเลขของเซียนนครพนมแอดมินกอมาเชียร์ก็ขอขอบพระคุณทางเซียนนครพนมเด้อครับผมที่ให้แนวทางตัวเลขมาส่งต่อพี่น้อง FC ครับผม ครับก็อย่าลืมเด้อครับผมฝากกดติดตามเป็นกำลังแรงใจกดไลค์กดแชร์ให้กับเก่ามาเชียร์ในเด้อครับผม อาจารย์ครับ
ครับผมครับ
แอดมินเก่ามาเชียร์สวัสดีอาจารย์เซียนนครพนมเด้อครับผม
ครับผมสวัสดีครับ
ครับ มื้อนี้ก็ตามนัดเนาะครับ อาจารย์จีให้
ครับผม โค้งสุดท้าย
แนวทาง ครับโค้งสุดท้าย
ของคุณยาย
ครับผม
ของคุณยายของคุณยายก็ว่าได้ครับโค้งสุดท้ายก็ว่าได้
โค้งสุดท้ายเลขคุณยาย ครับ ปวดว่าหันเพิ่นให้มาหกหางเนาะอาจารย์7997ก็มีในหันเพิ่นเน้นถือพร้อม ครับ
เน้นเน้นถึงโตด้วยนะออกเลย
ครับผม แล้วก็ที่
แต่ว่างวดนี้เพิ่นบอกว่าเพิ่นมักหลายโตอยู่ได้แต่ว่า เพิ่นบ่ค่อยมั่นใจว่าเลขมันสิออกเพิ่นเน้นหลายโตครับ
อืม เพิ่นเน้นหลายตัว
แม่น
อัน
เรา มีสิทธิ์มันออกมาได้แล้วว่า
ครับ ก็ลองเบิ่งเป็นแนวทางเบิ่งครับผม มีพี่น้อง FC เพิ่นก็
แม่นครับแม่น
รอคอยอยู่ครับผม เลขคุณยาย
แต่ว่ามันก็สิไปตรงกับเลขอั้นนะผมว่านี่ <laughs> ไปตรงกับเลขคนดังแล้วเนี่ย เออ
บ่ว่าห่างกับตรงกับอาจารย์ถ้าพูดถึงแล้ว
ตรงครับ
7997แม่น
ตรงแต่ว่ามันก็ ออกแล้วแต่ว่ามันก็สิ
ครับ มันก็ถ้ามันจะออกก็ออกแล้วอาจารย์
แม่นนั่นล่ะครับแต่ว่าเราก็บอกว่ามันก็ไปตรงกับเลขดังอีกแล้วว่า
ครับ
เลขคนดังเลขอั้นอีกแล้วว่า
แต่ว่า บ่ได้ไปเอาของผู้ใดเนาะเพิ่นคำนวณเอา
เพิ่นคำนวณเอาครับ
ครับผม เป็นเลขคำนวณ
แต่ว่านี่เพิ่นคัดมาให้โดยเฉพาะเลย
ครับ
เพิ่นว่ามันก็หลายแต่ว่าเพิ่นให้มาแค่นี้ แต่ก็ <laughs> ผมก็เลยบอกว่าเขียนมายายอันบอกมาเลยเดี๋ยวผมเขียนเอา ก็หลายกว่างวดที่แล้วอยู่ได้ หน่อยหนึ่ง
ครับงวดที่แล้วให้หกหางเนาะครับเนาะ
6ครับ
งวดนี้ประมาณจักหางครับผม
7ครับงวดนี้
โอ้7หาง
ครับ7หางแต่ว่ามันก็ต้องกลับเนาะบัดนี้
ครับ
แต่ว่าเพิ่นบอกให้กันเบิ้ลไว้นำแต่ว่าผมสิเอาลงหรือว่าสิเอาลงบ่
เว้าในคลิปก็ได้ครับอาจารย์
ครับบ่ต้องเขียนลงก็ได้เนาะครับ
บ่ต้องเขียนลง
ให้
อัน
พี่น้องเพิ่น FC เพิ่นฟังเอาก็แล้วกัน
ให้เพิ่นฟังเอา
ครับ
เพิ่นเน้นหลายตัวอยู่บ่ครับผม
เพิ่นเน้นบ่1 2 3 4โตครับเพิ่นเน้น
เน้น4หาง
4หาง
ครับ
ก็เกือบหมดแล้วอ่ะ5 6ก็เหลือ2โต
<laughs> 5 6 7
ครับ
ครับเหลือ3หาง เอาลองเบิ่งดูอาจารย์งวดนี้งวดวันที่1มีนาคมนี่ กลับมาขอแนวทางเลขคุณยายเด้อครับผม
ครับผม ครับครับ
ครับอาจารย์
แต่ว่าผมก็มีเลข3ตัวให้
ครับ
3หางผมอันนี้ผม คิดว่าหลักร้อยมันต้องเป็นแบบนี้แต่ว่าหลักสิบหลักหน่วยผมบ่รู้มันสิเคลื่อน
ครับ
ไปหรือเปล่าแต่ว่านี่มันแบบว่าเลขมันมีต้องมีติด8นะครับงวดนี้
อ๋ออันนี้นี่มีสูตรอาจารย์ให้อีก3ตัว
3หาง
3หาง
ครับ3ตัว3หางอัน จับใส่กับของคุณยายสลับกัน
ครับ ลองเบิ่งครับผม
ครับ
พร้อมแล้วครับอาจารย์บัดนี้ เลขคุณยาย เซียนนครพนมครับผม
เขียนเลยแม่นบ่ครับเอา3ตัวก่อนหรือว่าสิเอาแค่ของคุณยายก่อนแล้วค่อยเอา3ตัวของผม
เอา ของคุณยายก่อนก็ได้ครับผม
ครับครับ
ครับ
ของคุณยายนี่เพิ่นบอกกลับนำแต่ว่าก็ให้ FC พี่น้องเพิ่นกลับเอาครับเดี๋ยวผมสิบอกให้19ครับอ้าย
ครับ 19ครับผม
แล้วก็13
13
93
93
53ครับ
53
86
86
46
46
38ครับสุดท้ายตัวนี้
38 อันนี้มักตัวใดกะจัดได้ครับผมแต่ว่าคุณยายนี่เน้น4หาง ครับผม
เน้นให้ 4หางเพิ่นบอกว่า ยายก็มักตัวนี้ตัวนี้แล้วผมก็ขีดเส้นใต้ให้
ครับ
ที่ผมจดให้ผมจดเอาน้ำเหล้าเมื่อวาน
ครับผมเน้นนะครับผมบัดนี้
19ครับ
19ครับผม
93
93
53
53
86
86ครับ
แต่ว่าใจเพิ่นน่ะผมว่าเพิ่นมักเพิ่นเว้าอยู่เมื่อวานเกินๆว่าเพิ่นมัก86กับ53นี่แหละครับ
โอ้แคบลงมาอีกก็คือ86กับ53
ครับเพิ่นคิดมา2ตัวนี้
ครับผม เลขเพิ่นนี่ บนหรือล่างอาจารย์ แต่เก่า
ผมก็แต่ก็ผมก็บ่รู้แต่ว่าผมก็ คือเคยเห็นมันมางวดที่แล้วมันยังมาบนงวดนี้มันสิบ่บนบ่ครับ
อ๋อครับผม
แต่ว่างวดที่ว่าเราถืองวดนั้นน่ะเราถือบนล่างครับ งวดที่ผมสิเอาลงไอ้อันเก่ามาเชียร์เนี่ย
โอ้เพิ่นซื้อควบบนรางเพิ่นเลยได้บนรางนำ
แม่นครับมันที่งวดออกอิหยังนะ08กับ30นะครับนั่นแหละเพิ่นได้บนล่าง
ครับ อืม
แต่ว่าเลขเพิ่น หลักร้อยเพิ่นบ่แน่ใจว่าเพิ่นสิเอาตัวใดลง ไปตัวหน้าแล้วเพิ่นบ่ได้บอกเมื่อวานครับ
ครับ ครับ
ผมก็ขอนำเพิ่นอยู่เพิ่นบ่ให้ เราย้านมันหลุด
โอ้เพิ่นบ่มั่นใจ
เพิ่นบ่มั่นใจหลักร้อยเพิ่นครับ
บัดนี้อาจารย์ก็เลยเอาหลักร้อยของอาจารย์มาใส่มาครับผม
ผมก็เอาสลับกันเพื่อมันสิได้โตนหรือสิได้ตรงผมก็บ่รู้ว่ามันสิมาจั่งใดผมก็เลย
เอาลองเบิ่งอาจารย์ เลข3ตัวของอาจารย์เด้อบาดนี้ครับผม
ครับ
เดี๋ยวเด้ออาจารย์เห็นว่าเพิ่นมีกันอะไรก็ครับผม กันเบิ่น
กันบ่ครับกันเบิ้ล112233
อ๋อ11
เพิ่นกันให้ครับ
22 33
เพิ่นให้กันเบิ้ลกันเบิ้ลด้วยนะเพิ่นว่า
ครับ
ย้านมันมาเบิ้ลแล้วอะ เพราะว่ามันก็บ่เบิ้ลมาหลายงวดแล้ว
ครับกับฟังเอาเด้อครับพี่น้องแอดมินกับมาเชียร์บ่ได้เขียนลงให้
ครับ
ครับเลขตกกันเบิ่นนี่ บัดนี้ต่อมาสิเป็นเลข3ตัวของอาจารย์เด้อครับผมบัดนี้
ครับ
ครับ3ตัวบน
586ครับ
586ครับผม
อันนี้ผมดึงจาก86คุณยายมาใส่นี่ แล้วผมก็เอาหลักร้อยคือ5ใส่
ครับ ครับผม
แล้วก็อันหนึ่งก็585
585
485
485ครับผมนี่คือเลข3ตัว ของอาจารย์ อาจารย์มักตัวใดที่สุดครับผมนี่
มักตัวใดที่สุดบ่ครับ
<laughs> ว่ามักข้อเสื่อมซ้ำกัน
แต่ว่ามักนี่ก็68นะครับ
อ๋อมักเลข68 68 86
มักของคุณยายตัวนี้แต่ว่าอีกตัวหนึ่งรองลงมาก็คือ485ครับ
485ครับ เอาพิจารณาเบิ่งเด้อครับผม ทั้งเลขของ อาเซียนนครพนม3ตัวแล้วก็เลขคุณยายครับผมปัง
ของคุณยายมาประกบใส่กับเลขหลักร้อย ผมก็ว่า อยากเพื่อมันสิฟลุกครับ
ครับ
เพราะว่าเราก็บ่รู้มันสิออกตัวใดเนาะ
เพื่อ แม่นครับผม
เออครับเผื่อมันฟลุกเพื่อดวง
เพื่อ แม่น
ครับ
เอาสำหรับ คลิปนี้ก็ขอขอบคุณอาจารย์เซียนนครพนมเด้อครับผม
ครับผม
สิฟ้าวลงไปให้พี่น้อง FC ได้พิจารณาได้เบิ่งครับผมแนวทางตัวเลขของคุณยายของ
ครับ
เซียนนครพนมเด้อครับผมมักกะจัดขัดก็ผ่านชอบตัวใดก็จัดตัวนั้นเนาะอาจารย์เนาะครับ
ครับแม่นครับ
ครับเพื่อได้โชคได้ลาภ
ครับโชค
ครับ
ดวงไผหมานมันอันนี้
ครับผม
บ่รู้มันสิออกตัวใดครับผม
ครับอาจารย์
ครับก็ขอให้เพิ่นร่ำๆรวยๆทุกคนครับมื้ออื่น
ครับผม
ครับผม
ขอบพระคุณอาจารย์ครับผม
ครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เอาครับพี่น้อง ก็ได้มาแล้วเนาะครับผมสำหรับเลขคุณยายเซียนนครพนมแล้วก็เลข3ตัวเพิ่นเด้อครับ ก็เงินไหลกองทองไหลมาสำเร็จจงสำเร็จสาธุสาธุสาธุพี่น้อง FC ของเก่ามาเชียร์ Channel ถูกหวยเรื่องเงินไปนำกันเด้อครับผมงวดวันที่1มีนาคม65สุขุสุขคนครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ